ยังไม่สามารถจะตัดขันธ์ห้าได้เด็ดขาดด้วยกำลังของจิต ยังมีความรู้สึกว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเรา แต่ถ้าว่าความรู้สึกของท่านมีความดีอยู่หน่อยหนึ่งว่าเราจะต้องตาย ยังไงก็ตายแน่เหมือนกับที่เปสการีมีอารมณ์คิดถึงคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระธรรมสามิตรที่ทรงตรัส ว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ว่าความตายเป็นของเที่ยง ท่านทั้งหลายจงอย่ามีความประมาทในการสร้างความดี มีความรู้สึกของพระโสดาบันในด้านสกายทิฏฐิมีอยู่จุดนี้เข้าใจไว้ด้วย มีคนพูดกันว่าถ้าเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน จะต้องสามารถระงับทุกขเวทนาได้หมดไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ร้อนไม่หนาวนี่ไม่ใช่ความจริง ร่างกายยังมีความรู้สึก ร่างกายยังมีจิตเป็นเครื่องรักษา ร่างกายยังมีวิญญาณรู้การสัมผัส ถึงแม้ว่าพระอรหันต์ก็ดีพระพุทธเจ้าก็ดีก็ยังรู้สึกเจ็บรู้สึกปวดเหมือนกัน นี่ว่ากันถึงอารมณ์ของพระโสดาบัน เมื่อจิตเข้าถึงพระโสดาบันแล้วมีความไม่ประมาทในชีวิต มีความรู้สึกเสมอว่าเราจะต้องแก่เราจะต้องตาย แล้วก็ขึ้นชื่อว่าความตายนี้ไม่มีนิมิตเครื่องหมาย ไม่ใช่ว่าจะไปกำหนดอายุการตายว่าอายุเท่านั้นเท่านี้ จะตายตั้งแต่ความเป็นเด็กหรือความเป็นหนุ่มเป็นสาวความเป็นคนแก่ อาการที่จะตายอาจจะตายด้วยโรคภัยไข้เจ็บอาจจะตายด้วยอุบัติเหตุ หรือตายเช้าตายบ่ายสายตายบ่ายตายเที่ยงตายกลางคืนตายดึกตายหัวค่ำก็เอาแน่นอนไม่ได้ฉะนั้นพระโสดาบันจึงไม่ประมาทในชีวิต คิดว่าถ้าเราจะตายก็เชิญ แต่ถ้าว่าเราจะตายอยู่กับความดี อารมณ์ของพระโสดาบันที่จะคัดค้านคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินสีห์นั้นไม่มี คือว่าเป็นคนไม่สงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่เป็นอันดับที่สองที่เรียกว่าวิจิกิจฉา พระโสดาบันตัดสังโยชน์ตัวที่สองได้คือความสงสัย ที่เรียกว่าวิจิกิจฉา ขึ้นชื่อว่าความสงสัยในคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่มีในพระโสดาบัน เกิดขึ้นด้วยกำลังของปัญญาที่พิจารณาหาความจริง ว่าพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นปัจจัยให้เกิดความสุข และอันดับหลังศีลปตปรามาส พระโสดาบันย่อมทรงศีลบริสุทธิ์ตามฐานะของตัว คำว่าฐานะของตัวก็หมายความว่าถ้าเป็นฆราวาสก็มีศีลห้าเป็นปกติ มีศีลห้าบริสุทธิ์อยู่ตลอดเวลา ไม่มีเจตนาในการทำลายศีล รักษาศีลบริสุทธิ์ไม่ทำลายศีลด้วยตนเอง ไม่ยุให้บุคคลอื่นทำลายศีล และก็ไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลแล้ว เป็นอันว่าพระโสดาบันเป็นผู้มีความทรงอารมณ์อยู่ในศีลเป็นสำคัญ หนักหน่วงในเรื่องของศีล ยอมตัวตายดีกว่าศีลขาด เป็นกันที่กล่าวมานี้หมายถึงว่าสังโยชน์สามรายการนี้พระโสดาบันปฏิบัติมีจิตเข้าถึงตามนี้ นี่ก็ขอพูดกันต่อไปว่าก่อนที่จะเข้าถึงความเป็นพระโสดาบัน จากโลกีเป็นโลกุตระ ตอนนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเรียกว่าโคตรภูญาณ ขณะเมื่ออารมณ์จิตของท่านผู้ปฏิบัติ เข้าถึงโคตรภูญาณ คำว่าโคตรภูญาณนี่ก็หมายความว่าจิตของท่านผู้นั้น ยังอยู่ในช่วงระหว่างโลกิยะกับโลกุตระ แต่ถ้าว่าอารมณ์จิตตอนนี้จะไม่ขังอยู่นาน บางท่านจิตจะทรงอยู่เพียงแค่ชั่วโมงหนึ่งหรือไม่ถึงชั่วโมง แต่บางท่านก็อยู่ถึงอาทิตย์สองอาทิตย์ถึงเป็นเดือนก็มีสุดแล้วแต่ความเข้มแข็งของจิต ในช่วงที่จิตเข้าถึงโคตรภูญาณ ท่านกล่าวว่าในขณะนั้น อารมณ์จิตของนักปฏิบัติจะมีความรักพระนิพพานอย่างยิ่ง คือมีความรู้สึกอยู่เสมอว่ามนุษย์โลกก็ดีเทวโลกก็ดีพรหมโลกก็ดี ไม่เป็นแดนแห่งความสุข ถ้าเราเกิดเป็นมนุษย์มันก็ทุกข์ตลอดเวลา ถ้าเกิดเป็นเทวดาก็พักทุกข์ชั่วคราวหรือพรหมก็เช่นเดียวกัน ถ้าหมดบุญวาสนาบารมีแล้วก็จะต้องจากเทวดาจากพรหมมาเกิดเป็นคนบ้าง บางรายก็ไปเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นอันว่าเขตทั้งสามจุดไม่มีความหมายสำหรับใจ จิตใจของท่านที่มีอารมณ์เข้าถึงโคตรภูญาณใจพอมีความต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพานเป็นปกติ แต่ได้ว่าพอจิตพ้นจากโคตรภูญาณไปแล้ว ก้าวเข้าสู่ความเป็นพระโสดาบันเต็มที่ที่เรียกกันว่าพระโสดาปัตติผล ตอนนี้อารมณ์จิตของท่านละเอียดขึ้นมานิดหนึ่ง นอกจากจะรักพระนิพพานเป็นอารมณ์แล้วก็มีความรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันเป็นของธรรมดา การนินทาว่าร้ายที่จะปรากฏขึ้นกับบุคคลผู้ใดกล่าวถึงเรา จิตดวงนี้จะมีความรู้สึกว่าธรรมดาของคนที่เกิดมาในโลกมันเป็นอย่างนี้ ความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้น การพลัดพรากจากของรักของชอบใจเกิดขึ้นมีความรู้สึกหนักไปในด้านของธรรมดา แต่ได้ว่าธรรมดาของพระโสดาบันยังอ่อนกว่าธรรมดาของพระอรหันต์มาก ฉะนั้นท่านที่เข้าถึงความเป็นพระโสดาบันจึงยังมีความรักในระหว่างเพศ ยังมีการแต่งงาน ยังมีความอยากรวย ยังมีความโกรธ ยังมีความหลง ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าท่านกล่าวไว้แล้วว่าพระโสดาบันมีสมาธิเล็กน้อยแล้วก็มีปัญญาเล็กน้อย หากว่าท่านทั้งหลายจะถามว่าถ้าคนยังมีความรักในเพศ ยังมีการแต่งงาน ยังมีการอยากรวย ยังมีความโกรธยังมีความหลง ก็ดูมันว่าพระโสดาบันก็คือชาวบ้านธรรมดา แต่ความจริงไม่ใช่อย่างนั้น ความรักในระหว่างเพศก็ดี ความอยากรวยก็ดี ความโกรธก็ดีความหลงก็ดีของพระโสดาบันอยู่ในขอบเขตของศีล เรารักในรูปโฉมนมพรรณมีการแต่งงานกันได้ระหว่างสามีภรรยา ในตอนนั้นพระโสดาบันจะมีความซื่อสัตย์สุจริตกับสามีและภรรยาของตนเอง ยอมเคารพสิทธิในซึ่งกันและกันจะไม่นอกใจสามีและภรรยา ขึ้นชื่อว่ากาเมสุมิจฉาจารจะไม่มีสำหรับพระโสดาบัน จะทำให้ครอบครัวนั้นมีอารมณ์เป็นสุข และประการที่สองพระโสดาบันยังมีความโกรธ ท่านโกรธจริง พูดเป็นที่ไม่ถูกใจท่านก็โกรธ ทำให้เป็นที่ไม่ถูกใจท่านก็โกรธ แต่ได้ว่าพระโสดาบันมีแต่อารมณ์โกรธ ไม่ประทุษร้ายให้เขามีการบาดเจ็บ และไม่ฆ่าคนหรือสัตว์ที่ทำให้ตนโกรธให้ถึงแก่ความตาย เป็นอันว่าความโกรธหรือความพยาบาทของท่านอยู่ในขอบเขตของศีล จิตโกรธแต่ว่าไม่ทำร้าย นี่แตกต่างกับคนธรรมดาตรงนี้ สำหรับด้านความหลงของพระโสดาบัน ที่ขึ้นชื่อว่าหลงก็เพราะว่ายังมีความรักในเพศ ยังมีความอยากรวยเมื่อสักครู่นี้ข้ามคำว่าอยากรวยไป การอยากรวยของพระโสดาบัน คือต้องการความรวยในด้านสุจริตธรรมเท่านั้น เรียกว่าการทุจริตคิดร้ายคดโกงบุคคลอื่นใดไม่มีในอารมณ์จิตของพระโสดาบัน ประกอบอาชีพด้วยความสุจริต เพราะอาศัยยังรักในความสวยสดงดงามคือรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ ยังมีอยู่ ยังมีความอยากรวย ยังมีความโกรธ ยังมีความหลงที่เพราะว่ายังคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกยังมีของสวยของงาม การถือตัวถือตนแบบนี้จึงชื่อว่ามีความหลง แต่ความหลงของพระโสดาบันนั้นไม่สามารถจะนำบุคคลผู้นั้นเมื่อเวลาตายแล้วไปสู่อบายภูมิได้ จุดนี้ขอบรรดาท่านผู้ทั้งหลายผู้รับฟังจงจำไว้ ว่าความจริงอารมณ์ของพระโสดาบันนั้นไม่แตกต่างกับชาวบ้านธรรมดาเท่าไรนัก ชาวบ้านธรรมดายังมีความรักในเพศยังมีสามีภรรยา แต่ถ้าว่ายังมีการนอกใจสามีนอกใจภรรยา สำหรับพระโสดาบันไม่มี ชาวบ้านอยากรวยรวยก็จะมีการคดการโกงมีการยื้อแย่งฉกชิงวิ่งราวทรัพย์ สำหรับพระโสดาบันถ้าต้องการรวยก็รวยด้วยการสุจริตหากินด้วยความชอบธรรม ต่างกันตรงนี้ พระโสดาบันมีความโกรธชาวบ้านโกรธแล้วก็ปรารถนาจะประทุษร้ายถ้ามีโอกาสก็ประทุษร้ายบุคคลที่เราโกรธ ถ้าสามารถจะฆ่าได้ก็ฆ่า สำหรับพระโสดาบันมีแต่ความโกรธคือการประทุษร้ายไม่มีการฆ่าการประหารกันไม่มี นี่ต่างกันกับชาวบ้าน พระโสดาบันจะมีความหลงตามที่กล่าวมาด้วยการที่ผ่านมาแล้ว แต่ได้ว่าพระโสดาบันก็ไม่ลืมคิดว่าเราจะต้องตาย เมื่อเราตายแล้วเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจตอนนี้พระโสดาบันไม่เสียใจไม่เสียดาย ถือว่าถ้าตายเรามีความสุข นี่ขอท่านหลายจำอาการอารมณ์จิตที่เข้าถึงพระโสดาบันไว้ด้วย ตอนนี้อยากขอพูดอีกนิดหนึ่งถึงอารมณ์ความจริงของพระโสดาบันที่เรียกกันว่าองค์ของพระโสดาบัน คำว่าองค์ก็ได้แก่อารมณ์จิตที่ทรงไว้อย่างนั้นอย่างแนบแน่นสนิท นั่นก็คือหนึ่งพระโสดาบันมีความเคารพในพระพุทธเจ้าอย่างจริงใจ ไม่คลายในความเคารพในพระพุทธเจ้าไม่ว่าจะมีเหตุใดๆเกิดขึ้น ใครจะมาจ้างจะให้รางวัลมากๆให้กล่าวว่าพระพุทธเจ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้า พระธรรมไม่ใช่พระธรรมพระสงฆ์ไม่ใช่พระสงฆ์แม้แต่พูดเล่นพระโสดาบันก็ไม่พูด ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านมีความเคารพในพระพุทธเจ้ามีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระอริยสงฆ์อย่างจริงใจ แต่ได้ว่าระวังให้ดีถ้าพระสงฆ์เลวพระโสดาบันไม่ใส่ข้าวให้กิน ตัวอย่างภิกษุโกสัมพีมีความประพฤติชั่ว ตอนนั้นฆราวาสที่เป็นพระอริยเจ้านับหมื่นไม่ยอมใส่ข้าวให้กิน เพราะถือว่าเป็นโจรปล้นพระพุทธศาสนาเป็นผู้ทำลายความดี ไม่ใช่ว่าเป็นพระอริยเจ้าแล้วแล้วก็จะเมตตาไปซะทุกอย่าง ท่านเมตตาแต่คนดี หรือว่าบุคคลผู้ใดมีความประพฤติชั่ว แนะนำแล้วสามารถจะกลับตัวได้พระโสดาบันก็เมตตา ถ้าเขาชั่วแนะนำแล้วไม่สามารถจะกลับตัวได้พระโสดาบันก็ทรงอุเบกขาคือเฉยไม่สงเคราะห์ โปรดจำอารมณ์ตรงนี้ไว้ให้ดี ในการต่อไปพระโสดาบันมีศีลบริสุทธิ์ขอพูดย่อให้สั้น ว่าองค์ของพระโสดาบันก็คือหนึ่งมีความเคารพในพระพุทธเจ้า สองมีความเคารพในพระธรรม สามมีความเคารพในพระอริยสงฆ์นี่จัดเป็นองค์มีสามประการ แต่สิ่งที่จะแถมขึ้นมานั่นก็คือรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ ทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่หวังผลตอบแทนไม่หวังความดีมีชื่อเสียงในชาติปัจจุบัน มีความรู้สึกต้องการอยู่อย่างเดียวว่าเราทำความดีทุกอย่างเพื่อพระนิพพานเท่านั้น อารมณ์จิตตอนนี้ของบรรดาท่านพุทธบริษัทภิกษุสามเณรทุกท่านต้องจำไว้ จงอย่าไปคิดว่าพระโสดาบันเนี่ยเลอเลิศไปถึงอารมณ์อรหันต์ โดยมากมักจะคิดว่าอารมณ์ของพระอรหันต์เป็นอารมณ์ของพระโสดาบัน ก็เลยทำกันไม่ถึง ให้เป็นการคิดผิดความจริงการเป็นพระโสดาบันนี่เป็นง่าย มีอารมณ์ไม่หนักที่หนักจริงๆก็คือศีลอย่างเดียว ตอนนี้ไปขอพูดในอาการของพระโสดาบันที่จะพึงได้ พระโสดาบันจัดเป็นสามขั้นคือหนึ่งสัตตคตุง สำหรับที่ท่านเป็นพระโสดาบันมีอารมณ์อย่างอ่อน จะต้องเกิดและตายในระหว่างเทวดาหรือพรหมกับมนุษย์ อีกอย่างได้เจ็ดชาติเป็นมนุษย์ชาติที่เจ็ดจะเข้าถึงความเป็นอรหัตผล ถ้ามีอารมณ์เข้มแข็งปานกลางที่เรียกกันว่าโกลังโกละ อย่างนี้จะทรงความเป็นเทวดาหรือมนุษย์อีกสามอย่างละสามชาติ ครบเป็นมนุษย์ชาติที่สามเป็นพระอรหันต์ สำหรับพระโสดาบันที่มีอารมณ์เข้มแข็ง นั่นก็จะเกิดเป็นเทวดาอีกครั้งเดียวมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็เป็นอรหันต์ ที่พูดตามนี้หมายความว่าท่านผู้นั้น เมื่อเป็นพระโสดาบันแล้วเกิดใหม่ไม่ได้พบพระพุทธศาสนา จะต้องฝึกฝนตนเองอยู่เสมอทุกชาติแต่ว่าความเป็นมิจฉาทิฏฐิในชาติต่อๆไปจะมีแก่พระโสดาบัน เพราะว่าพระโสดาบันไม่มีสิทธิ์จะไปเกิดเป็นสัตว์นรก เป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน จะเกิดได้แค่ช่วงแห่งความเป็นมนุษย์กับเทวดาหรือพรหมสลับกันเท่านั้น เป็นนั้นว่าพระโสดาบันนี้ถ้าท่านหลายพิจารณาให้ดีแล้ว ก็จะมีความรู้สึกว่าเป็นของไม่ยาก หากว่าท่านจะถามว่าพระโสดาบันท่านขั้นสตคตุงโกลังโกละและเอกพีชี มีอารมณ์ต่างกันยังไง ก็จะขอตอบว่าพระโสดาบันขั้นสตคตุง มีจริยาคล้ายชาวบ้านธรรมดามาก ยังมีอารมณ์รุนแรงในความรัก ยังมีอารมณ์รุนแรงในความโลภในความโกรธในความหลง แต่ได้ว่าเป็นผู้มั่นคงในศีลไม่ละเมิด สำหรับพระโสดาบันขั้นโกลังโกละ ขั้นโกลังโกละนี่มีอารมณ์เยือกเย็นมาก หรือว่ามีความมั่นในคุณพระรัตนตรัยมีศีลมั่นคงมาก ความจริงเรื่องศีลนี้มั่นคงเหมือนกัน แต่ว่าจิตของท่านเบาบางในด้านความรักความโลภความโกรธความหลง ความคำนึงถึงอารมณ์อย่างนี้มีอยู่แต่ก็น้อย ถ้ามีคู่ครองเขาจะโทษว่า กามคุณถ้าจะลดหย่อนลงไป ความสนใจในเพศความสนใจในความโลภ อารมณ์แห่งความโกรธอารมณ์ความหลงมันเบา กระทบไม่ค่อยจะมีความรู้สึก สำหรับพระโสดาบันขั้นเอกวิชี ในตอนนี้อารมณ์ของท่านผู้นั้นจะมีอารมณ์ธรรมดาอยู่มาก ขอท่านทั้งหลายโปรดอย่าลืม ว่าพระอริยเจ้าจะเป็นฆราวาสก็ดีจะเป็นพระก็ดีจะเป็นเณรก็ดี จะเป็นคนมีจิตละเอียดไม่ขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชา และไม่ขัดคำสั่งไม่ฝ่าฝืนกฎระเบียบวินัยและกฎหมาย อันนี้เป็นอารมณ์ของพระโสดาบันที่ท่านหลายจะพึงทราบ สำหรับเอกวิชีนี้ความจริงมีอาการจิตใกล้พระสกิทาคามี แต่ได้ว่าสิ่งที่จะระงับไปได้นั้นกดด้วยกำลังของศีล มีความรู้สึกว่าเราจะต้องประคับประคองศีลของเราให้แจ่มใสอยู่เสมอ มองดูความรักระหว่างเพศ หรือว่าความร่ำรวยหรือว่าความโกรธหรือหลงในระหว่างเพศ หลงในสภาวะต่างๆเห็นว่าเป็นของไร้สาระ มีอารมณ์เบาในความปรารถนาในสิ่งนั้นแต่ถ้าว่าก็ยังมีความปรารถนาอยู่ อรบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครู เมื่อพูดมาถึงจุดนี้วันนี้ก็คงไม่ได้อารมณ์แห่งการปฏิบัติ แต่ได้ว่าอารมณ์แห่งการปฏิบัติในความเป็นพระโสดาบันท่านฟังกันมาแล้ว2 คืน อยากอัดกระผมเองมีความรู้สึกว่าท่านทั้งหลายคงจะรู้สึกว่าง่ายสำหรับท่าน แต่ท่านหากว่าเห็นว่าอารมณ์ของพระโสดาบันยากนี่ ถ้าเป็นพระหรือเป็นเณรผมไม่ถือว่าพระหรือว่าเณร ผมถือว่าเป็นเถรเถรในที่นี้หมายความว่ามีสระเอนำหน้ามีถอถุงแล้วก็นอหนู เขาแปลว่าหัวขโมย คือขโมยเอาเพศของพระอริยเจ้ามาหลอกลวงชาวบ้าน ตามปกติพระกับเณรนี่ต้องทรงศีลบริสุทธิ์อยู่แล้ว ถ้าเราพูดไปเวลาไม่เกินเป็น1 นาที ก็ขอพอไว้แต่เพียงนี้หวังว่าท่านทั้งหลายคงจะเข้าใจ ต่อแต่นี้ไปขอท่านทั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น จะอยู่ในอิริยาบถใดก็ตาม นั่งก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้นอนก็ได้ตามอัธยาศัย ทรงกำลังใจควบคุมอารมณ์ความเป็นพระโสดาบันของท่านไว้จนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี
ต่อที่นี้ไป บรรดาท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลและสมาทานพระกรรมฐานแล้ว ก็ตั้งใจเจริญสมาธิจิตและวิปัสสนาญาณ การเจริญสมาธิจิต วันนี้ก็จะขอพูดต้นยันปลาย ด้วยการพูดแต่เพียงโดยย่อ การเจริญสมาธิจิตนี่ตามแบบขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแบ่งออกเป็นสองสายด้วยกัน คือตามแบบของกรรมฐาน40นี่สายหนึ่ง โดยตามหลักสูตรของมหาสติปัฏฐานอีกสายหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสูตรของมหาสติปัฏฐานสูตร เป็นการเจริญพระกรรมฐานเพื่อสุขวิปัสสโกอย่างเดียว สำหรับในกรรมฐาน40เป็นสูตรสำหรับเจริญพระกรรมฐานรวมทั้งสุขวิปัสสโกเตวิโทชระปิญโยและตปริสัมพิทัปปโต นี่การปฏิบัติของบรรดาท่านพุทธบริษัทเรียกปฏิบัติกันตามอัธยาศัย การที่จะปฏิบัติแบบไหนก็ตามก็ขึ้นกับอารมณ์จิตอย่างเดียว ว่าในอันดับแรกให้มีสัจธรรมประจำใจเข้าไว้ สัจจะแปลว่าความจริงใจ ทรงความจริงเข้าไว้ว่าเราตั้งใจจะทรงสมาธิจิตให้จิตมันทรงอยู่ในขั้นของสมาธิ คำว่าสมาธินี้ไม่ใช่แปลว่านอนหลับ หมายถึงว่าจิตทรงอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งไว้โดยเฉพาะ เช่นเราจะทรงอานาปานุสติกรรมฐานคือกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก ก็ให้จิตจับอยู่เฉพาะลมหายใจเข้าออกไม่ปล่อยให้จิตสั้นไปสู่อารมณ์อื่น เมื่อว่าเราจะเจริญพุทธานุสติกรรมฐานในด้านอนุสติ10ก็ดี อสุภ10ก็ดีกสิณ10ก็ดีอาหาเรปฏิกูลสัญญาจตุธาตุประธาน4พรหมวิหาร4ก็ตาม อย่างใดอย่างหนึ่งก็ให้จิตจับอยู่เฉพาะอย่างนั้นโดยเฉพาะ อารมณ์ที่ทรงอยู่ตามที่เราปรารถนานั่นเรียกว่าจิตเป็นสมาธิ นี่การที่จะได้ดีหรือไม่ได้ดีมันก็อยู่ที่ความจริงใจของเราเท่านั้น นี่การเจริญพระกรรมฐานที่บอกว่าทำแล้วไม่ได้ดีก็เพราะคนที่หาความจริงไม่ได้นั่นเอง ไม่ใช่มีอะไรยากลำบากอะไรที่ไหน <coughs> เป็นของธรรมดา